จากเชียงใหม่ค่ะขบวนการสร้างเสริมสุขภาพประชาชนนะคะภาคเหนือแล้วก็ จริงๆก็อยู่เครือข่ายของขบวนการสร้างเสริมสุขภาพเยาวชนด้วยขสย นะคะแล้วก็ ไอ้งานโควิดเนี่ยเราเราเคลื่อนมาตั้งแต่ระลอกแรกแล้วเนาะก็แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทางเครือข่ายด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่เราพยายามตั้งคำถาม ก็คือคล้ายๆกันค่ะคือของมีแจกอ่ะมีเท่าไหร่มันก็ไม่พออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนแจกก็เริ่มเขาเรียกว่าคนแจกเริ่มเริ่มหมดหมด หมดกำลังอะค่ะหมดกำลังที่จะแจกของอะไรเงี้ยเราก็เลยเราก็เลยมองเรื่องความมั่นคงทางอาหารเป็นหลักเนาะอาจจะไม่ได้ประเมินสถานการณ์ของทางเชียงใหม่ที่มัน เอ่อน่ากังวลเหมือนทางกรุงเทพหรือทางภาคกลางเงี้ยค่ะเพราะว่าด้วยบริบทพื้นที่ชุมชนอะไรเงี้ยเนาะเรามีการเขาเรียก มีการจัดการในระดับชุมชนที่ดีอะค่ะเช่น บ้านบนดอยหรือหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาปิดหมู่บ้านทันทีอะไรเงี้ยค่ะมันมันทำให้มันทำให้คนในชุมชนหรือชุมชนชนบทเราเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดการเรื่องการติดต่อได้ได้รวดเร็วเนาะนะคะแล้วก็ ใครที่ไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็เลือกที่จะกลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะมันมันทำให้ มันทำให้ระบบการจัดการในในเรื่องโควิดที่มันระบาดเร็วเนี่ยอาจจะสามารถตัดวงจรได้เร็วกว่ากว่าพื้นที่กรุงเทพที่มันเป็นพื้นที่แออัดเนาะแต่แต่ด้วยด้วยบริบทความเป็นเมืองเชียงใหม่เนี่ยไอ้หรือภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะคะมัน มันจัดการในรูปแบบเนี้ยโอเคมันตัดวงจรได้ละส่วนหนึ่งแต่พอ พอไม่ติดโรคอะค่ะแต่มันมีปัญหาอื่นเข้ามาเช่น กลุ่มพี่น้องคนจนเมืองแรงงานข้ามชาติกลุ่มชาติพันธุ์หรือพี่น้อง sex work หรือกลุ่มเปราะบางอื่นๆที่อยู่ในในเขตเมืองอะค่ะก็ได้รับผลกระทบชัดเจนในเมืองใหญ่ๆเช่นตัวเชียงใหม่เองหรือแม้กระทั่งเขต ปกครองเอ่อเขตเศรษฐกิจพิเศษโซนแม่สอดอะไรแม่สายอะไรเงี้ยค่ะที่ที่เป็นเขตชายแดนอะไรเงี้ยก็ได้รับผลชัดเจนเพราะว่า ถ้าปิดประเทศปุ๊บเนี่ยฝั่งชายแดนเราเข้าไม่ได้การค้าขายก็ชะงักทันทีนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเมืองเชียงใหม่เองเนี่ยเป็นธุรกิจท่องเที่ยวเนาะนะคะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยทำให้กลุ่มที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ที่เขาเข้ามาค้าแรงงานมาขายของที่ระลึกตามตามตลาดต่างๆหรือตามถนนคนเดินเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานทันทีหรือแม้กระทั่งพี่น้องแรงงานข้ามชาติก็ตกงานทันทีซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้กระทบแค่การติดเชื้อละมันกระทบทางภาวะเศรษฐกิจรุนแรงนะคะแล้วก็ขบวนการก็เลยพยายามที่จะคุยเรื่องการจัดการอาหารเนาะเช่นสนับสนุนให้มีพื้นที่ปลูกผักนะคะหรือหรือสนับสนุนให้เกิดกลไกการแลกเปลี่ยนอาหารจากบนพี่น้องบนดอยนะคะเพราะว่าผักข้าวจากบนดอยปกติเขาลงมาขายที่ในเมืองได้แต่ตอนนี้เขาปิดเมืองแล้วเขาไม่ให้คนเราเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ผักมันก็เน่าเนาะสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราพยายามที่จะระดมทรัพยากรเช่นแบบอ่ะ ของบนดอยที่เขาไม่ค่อยมีเราก็เอาไปแลกผักลงมาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งกลไกเราพยายามที่จะจัดการในรูปแบบของการแลกเปลี่ยนใครมีกำลังซื้อมากน้อย เยอะกลางน้อยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จับจ่ายกันเพื่อให้มันเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนเนาะซึ่งตอนนี้กลไกที่เราพยายามสร้างก็คือการแลกเปลี่ยนแบบ มีเงื่อนไขอะค่ะไม่ได้ให้ฟรีเสมอไปอะไรเงี้ยใครที่มีศักยภาพในการจ่าย ก็ก็จ่ายใครที่ไม่มีศักยภาพเราก็โอเคเราอาจจะให้ฟรีหรืออาจจะมีเงื่อนไขอื่นๆเช่นพี่น้องคนในบ้านเนี่ยเรามีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแลกคูปองแล้วเอามาแลกข้าวกับเราในทุกในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหรือแม้กระทั่งแบบชุมชนไหนที่สามารถจัดการ วัตถุดิบได้เช่นแบบว่าแคมป์แรงงานหรือชุมชนคนจนเมืองเนี่ยเราพยายามที่จะไม่ได้ส่งอาหารสุกปรุงสุกหรือข้าวกล่องเข้าไปเพราะว่าเขายังมีศักยภาพในการปรุงอาหารเองอยู่แต่แค่ชุมชนปิดอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะ ส่ง ข้าวสารอาหารแห้งเข้าไปเพื่อที่ หนึ่งก็คือมันจะเกิดภาวะเช่นแบบว่าคนทำมาแจกแล้วโอ๊ยมันไม่ถูกปากอะไรเงี้ยค่ะกินแล้วไม่อร่อยมันก็ยังมีภาวะเหล่านี้อยู่เนาะถ้าถ้าอะไรที่มันอร่อยกินแล้วมันมันถูกปากค่ะเขาเขาก็จะเขาก็จะมีความสุขไปด้วยมันมันไม่ได้แบบว่าทำให้เขาอึดอัดตลอดเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เราพยายามที่จะ จัดการเรื่องภาวะภายในด้วยค่ะเช่นแบบว่าเอ่อพอชุมชนเมืองเนี่ยมันเป็นชุมชนแออัดนะคะแล้วก็ เป็นชุมชนที่ไม่เคยอาศัยอยู่ร่วมกันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในภาวะที่มีความอ่าเขาเรียก ความต่างของอายุอะค่ะเช่น มีเด็กเล็กวัยรุ่น อ่าวัยแรงงานคนแก่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆปกติอะถ้าเป็นเด็กเล็กอะเขา เขาจะต้องไปเรียนใช่ไหมคะเขาจะ กลางวันเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านแต่ตอนนี้เด็กเล็กอยู่บ้านอยู่กับคุณยายแล้วก็วัยรุ่นต้องการพื้นที่ส่วนตัวอ้าว ต้องมาต้องมาอยู่กับที่บ้านตลอดเวลาอะไรเงี้ยปกติบ้านอยู่กันสองคนสามคนตอนกลางวันแต่ตอนนี้กลายเป็นหกเจ็ดคนตอนกลางวันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดภาวะแบบอึดอัดข้างในแล้วไม่สามารถที่จะจัดการอารมณ์ความรู้สึกได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำตรงนี้มากขึ้นแล้วก็เราพยายามเชื่อมเครือข่ายในในจังหวัดให้ให้ได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเช่นแบบว่าพี่น้องที่พี่น้องสกนมพนอะไรที่ทำงานกับพี่น้องบนดอยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นการสร้างการแลกเปลี่ยนอาหารหรือแม้กระทั่งพี่น้องเอ่อเอ่อกปอปชทางภาคเหนือเนี่ยเราก็พยายามให้กลุ่มเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพี่ๆที่ มีศักยภาพในการแบบคุยกับรัฐเนาะอันนี้ก็พยายามทวงถามอยู่เสมอว่าเอ้ยตอนนี้ถ้ามันเกิดภาวะเดียวกับทางกรุงเทพเนี่ย การเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขเราพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยค่ะพยายามทวงถามเสมอเพราะว่าเราเจอหลายๆเหตุการณ์เช่นแบบว่าพอมันมีโรงพยาบาลสนามแล้วแล้วมันเกิดภาวะระบาดหนักเนี่ยอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่พอไม่มีการเตรียมความพร้อมเราพยายามใช้กลไกเนี่ย ทวงถามไปเสมอแล้ว กลไกชุมชนนะคะพยายามที่จะคุยเรื่องนี้สอดแทรกไปเสมอว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องทำแคมป์ isolation ทำชุมชน isolation หรือ home isolation เนี่ย ชุมชนมีศักยภาพในการตั้งรับแค่ไหนก็ทำไปด้วยกันแต่ระยะนี้เราประเมินแล้วมันยังไม่ได้รุนแรงเท่ากับทางกรุงเทพหรือภาคกลางมากเราก็เลยคุยกันในในเรื่องการจัดการอาหารก่อนนะฮะแล้วก็แต่ก็ยังมีการเตรียมความพร้อมว่าถ้ามัน ลุกลามหนักอะไรเงี้ยแล้วจัดการไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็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 เป็นระยะประมาณนี้สำหรับทางภาคเหนือตอนบนนะคะ
โอเคโอเคขอบคุณมากนะแต่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจโดยเฉพาะตอนท้ายบอกว่า ไม่ได้ประมาทเลยคือเตรียมรับมือเอาไว้เชียงใหม่อาจจะยังไม่เหมือนกรุงเทพในสถานการณ์ที่มันแดงจัดใช่ไหมฮะแต่ว่าก็มีการคุยแล้วแหละว่าถ้าเกิดมันลุกลาม จะมี community isolation ยังไง home isolation ยังไงน่าสนใจนะก็คืออันนี้เริ่มมาจากภาคประชาชนเลยใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งเป็นพลังอันหนึ่งเหมือนกัน